ครับสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ น้องอุ๋งอิงมาแล้วจ้า มาแล้ว อีหลามาแล้วครับผม มาพบปะ แฟนคลับ เอฟ ซี แม่ๆครับ เข้าคิวเลยครับ ต่อต่อคิวเลยจ้าแม่ ที่ถ่ายรูป
ขออนุญาตนะคะ ขนาดไกลแม่ยังมาเลยนะ เปิดกล้องไว้เลยนะคะ
แม่เปิดกล้องไปเลยครับ ต่อคิวเลยครับ ต่อคิวเลยครับ ต่อคิวครับ เข้าคิวครับ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะหัวแถวอยู่
ต่อแถวครับ ต่อแถวครับ
ขออนุญาตเข้าแถวนะคะ ขออนุญาตนะคะ เข้าแถวค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงค่ะ
แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อคิวครับ
เข้าแถวเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเขาไอ้นี่อะแย่งไง เข้าแถวเลยค่ะ
ครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ มาตอนรับอีหลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตเราถอยนิดนึงค่ะถ่ายหน่อย พี่คะ
ต่อคิวครับ ต่อคิวครับแม่ ต่อคิวเลย
เรียบร้อยค่ะ เวลาแต่ละคนอาจจะน้อยหน่อยนะคะ จะได้ถ่ายด้วยกันเยอะๆนะคะ
เข้าคิวก่อนนะแม่เนาะ เข้าคิวก่อนนะ เข้าคิวมาเลยแม่ เข้าคิวต่อคิวมาเลยครับ
เปิดกล่องมาเลยนะจ้า เปิดกล่องมาเลยนะจ้า
ปาด
เอามีหัวล่ำถวาย
เข้าคิวเลยแม่ ไปต่อทางนู้นนะครับ
โอเคหนึ่งสองสาม เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งนะคะ หนึ่งสอง เปิดกล่องมาเลยนะจ้า
ต่อคิว
เปิดแอปกล่องมาเลยนะ
ถ่ายรูปกับอีหล่าครับพี่น้องครับ
เรียบร้อยค่ะ หนักค่ะบอก เปิดกล่องมาเลยนะจ้า
โอ้ให้เส้นพร้อม
อาจจะแบบว่า เสือนี่เสื้อกุ้งเสื้อกุ้งเสื้อเสือไม่ขายเนี่ย เออเสือไม่ขายเนี่ย บอกเสื้อกุ้งกับเสือมาขาย เอามาขายหน่อยอาจจะซอกุ้งเอามาขายหน่อย
เปิดแมสด้วยแม่ เปิดแมสด้วยดิ
เรียบร้อยจ้า อาจจะเวลาหน่อยในเด้อจ้าให้เพิ่นได้เขาหลายๆคนเนาะจ้าเนาะ เรียบร้อยจ้า
นั่นบ่ รับถวายนั่นบ่ สอนแฟนคลับ เอฟ ซี เลย
เรียบร้อยจ้า ค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้องน้องน้องไม่มีปากกาค่ะ
จะถ่ายรูปใช่ไหมพี่ ต่อคิวเลยครับ ต่อคิวฝั่งนู้นเลยครับ อ๋อ มาทางนี้เลยครับ มาทางนี้ครับ ไปเลยครับ
ถ่ายภาพนะคะ เรียบร้อยจ้า ขอบคุณค่ะ
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ อรชอนไหม
เอาไงมึงด้วย
ว่างไหมล่ะ โอ้
เออ
สิบสามมกราเหรอครับ จริงหรือเปล่าครับ
ได้ ไปไว้งานได้ไหนแม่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 
ถ่ายมาพี่ ต่อคิวทางนู้นเลยครับ
ถ่ายรูปนะจ้า
ต่อคิวได้เลยครับ
เดินเดินลูกไปเพิ่นนะลูก เรียบร้อยจ้า
ซ่อนวะซ่อนครับ
อะไรลูก
อะไรยังก็
ลูกเอาเงินมาฝากสิ
เออ ฝากเข้าเราฝากปักสม
ไม่ได้กี้ไทยไม่ได้กี้เจ้า
ฝากเข้าเราฝากปักสม เงินเราฝาก
ไม่ซื้อมาฝากที่หลาย
เออเงินเงินเราฝากเองจี
เออ
ฝากเข้าเราฝากปักสม
นาเจ้าไปตาไป
นาเข้าไม่ตาแบกของเนาะ
ไปตาแบกของ นี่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 
เออ
ขอบคุณครับ
บัตรบัตรเจ้าก็ยังบัตรเจ้าบัตรเจ้าก็ยังหมานแท้
มีคลิปไหนท่านได้เบิ่งเลยดิ
เออ
อุ้ยแต่หักแต่
ครับสวัสดีครับ ครับ แม่ อะไรนะให้เซ็นใช่ไหม
เจนนเจนน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับ
อย่าเฝ้าหลาย
เอาเบิ้งกล้องนี้ลูกเบิ้งกล้องนี้เอากล้องนี้อันนี้
หากันแน่ เออ
เออ
โอเค
กอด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 เออ เออ
พ่อโทรศัพท์ที่ลูกให้ไหน เอ๊ เรียบร้อยจ้าขอบคุณค่ะ ออกมาถอดแมส
เบอร์ซันน่ะ
เดี๋ยวเราจะห้องให้
ไปไป
<laughs> ให้เซ็นใช่ไหม
โอ้ไปเตรียมปากกาพร้อมนะคะ
อืม
แม่เอาโทรศัพท์แป๊บนึง
เซ็นให้หน่อยจ้า
เออ
มันหลุยมันออกเหมือด
หาเด็กดังนะ
เดี๋ยวถ่ายไปเอง อยากให้ลูกกับแม่เนี่ย หนึ่งสอง เรียบร้อยจ้า
โอ้คืนมหาชนนี่ดี แฟนคลับ เอฟ ซี บ่ขาดสาย
เรียบร้อยจ้า เอาใหม่นะ
ให้ภาพบรรยายดีกว่าครับเสี่ยบี้บ่ขอเว้านะ บ่เว้า ให้ภาพบรรยายว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ต้อนรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลายขนาดไหน
เฮ้ยปากเหนียวจ้ะ
เรียบร้อยจ้า
แม่ถ่ายรูปก่อนมาทางนี้ครับ กล้องแม่อยู่ไหน เอามาให้พี่เขาเลยเอามาให้พี่เขาถ่ายเอากล้องมานี่ เอาให้พี่เสื้อดำครับ ให้พี่หมอนอิงถ่ายให้เลย ให้ผู้จัดการเขาถ่ายให้ครับ เชิญเลยครับ
เรียบร้อยค่ะเข้ามาเลยนะคะ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเบิร์ดแล้วจ้ะ
ทางนู้นทางนู้น
ไปเขาด้วยเนี่ย เรียบร้อยจ้า
เอ๋มาถึงสมุทรสาครแล้ว
ครับ เอฟ ซี เออดีใจหลาย เออ
เออ
ดีใจหลาย
ดีใจไหมดีใจไหม
พูดแล้วยก
เออ
ยกนิ้วเออ
เออ
เออ เออหายไวๆได้อีหล่าวะ
อ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะเออ
โอ้หัวใจหัวใจกดหัวใจ
ใจหัวใจเออ
เออ อ นั่นล่ะ เอ้ยล่ะสะอ้อนครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ สิมีแต่ในกรุงเทพหรอพี่น้องครับ บรรยากาศแบบนี้แฟนคลับ เอฟ ซี เห็นกันตอบรับ หลายครับเอ้าคลิปนี้ฝากไว้สมีครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับสะอ้อน สะอ้อนแฟนคลับ เอฟ ซี โซนกรุงเทพปริมณฑลนะครับสะอ้อนนี่หลีมืออื่นพอกันอยู่ข้องซีว่าครับงานวันเกิดท่านสอทอ นะครับ มืออื่นพอกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ห่างจากนี้ครับบ่ จากกิโลดอกมืออื่นพอกันนะครับหน้างานนะครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ